ตอนนี้ต่างคนต่างหนีแล้วตอนนี้ อยู่ดีๆไม่ว่าดี ไปแย่รังมิม มิมกระจายมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
ลงไปวิ่งหานี่เลย
ดู
เอามาเล็กนะเล็กเอามาเลยเล็กนะ
คนแย่รังมิมนะ
เล็กค่อยปล่อยไว้เมื่อกี้เอามาเนี่ย
แย่แล้วก็วิ่งหนีมาหลบอยู่พี่
เอาออกมาเนี่ยเล็กนะยังไม่ให้ เอามาดึงออกมาขอคือปกล้าเอาออกเนาะ
เรียนเหมือนเด็กน้อยเลย FC
อะ
ไป เอาเข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ โอ้โห มาหลบ รังมิมเลยเนี่ย ลุงจ้างโดนต่อยไปแล้ว
โอ้ยบ่เสยเด้อหมอบหนีอย่างเดียว มืดหังมิมใหญ่ไอ้มืดโอ้บ่ฟังไผเลย
เสียงนะคะเสียง ดาก็ค่อยๆขยับนิดนึง
โอ้ยให้ลูกมันอยู่ตัวเดียวก็เลิกแล้ว
ค่อยๆขยับนิดนึง
เฮ็ดคุบลายมาเร็ว เฮ็ดคุบลายมาเร็ว ไปไฟแช็กมาได้ไป
ไม่ได้
เอาไฟแช็กมาไปก็เฮ็ดคุบนี่เฮ็ดคุบไม้แห้งไม้ปี
ลาแล้วนั่งกินแล้ว
น้ำมันอยู่นู่น หัวน้ำมันอยู่นู่น
น้ำมันไม่มีอันนี้ตัวอ่อน
อ่อนมัน
มากินแล้วได้กินแล้ว
แต่ว่า
ได้มาแล้วบอก
ได้มาแล้ว นี่ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ
น้ำอยู่นู่นเลยดำปีแล้วกินไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอ
ควันฟันลงหมดแล้ว
อ๋อ
ดำปีแล้วกินไม่ได้แล้ว
โอ้บวมขนาดนั้นเลย อุ้ย
น้ำอยู่นู่นเลยดำปีแล้วกินไม่ ควันฟันลงหมดแล้ว
ตึงกำลังตึงเลยใช่ไหม ข้อมือ กำลังบวมก็ตึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฟิวฟิวฟิว
นี่ละคลิปสองคลิปเท่านั้น
กินแล้ว
มันกำลังจะไป
เสือกินไม่เป็นบอก
เป็นสีหายแล้ว
โอ้โห
มันกำลังจะไปแล้วมันกำลังจะย้ายแล้ว
ปลาก็กินเป็นด้วย
เฮ้ยโอ้โห
เย็นมันต้องเอามาปิ้งก่อน แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ แต่ว่าอันนี้มัน
เขากินได้แม้กระทั่งผึ้งเขาเอาไป นึ่งเอา